แต่บ่เมาก็เว้าดี เมาเว้าบ่ลง
เปียสิกินหยัง ฮะ กินอีหยังวะเอาคือเอา เรียกบักลายเห็นกล้องบ่น่ะเอ๊ะ เห็นบ่ เห็นบ่ลูก ตั้งดิเอานอนลงนอนลงนอนลงอย่ากัดอีพ่อ
อีพ่ออีแม่กูเอ้ยก็แนวแสบเนาะบาดนี้
อืมอย่ากัดพ่อ เปีย
แต่มึงบอกว่าจอดเนาะอย่ามึงกูบ่ได้ขอ แนวเท่มากเลย
ท่านไปเอาจานมาใหม่อีกลูกอาเทศที่ตามขอโทษ โทษ
เท่มากคืออย่างนี้เขียนหัวจาน
นี่ แบ่งเอาอันนี้ เอาพริกอันนี้ พริกแห้ง
อืม
สดหน่อยนึง เอา
เอาหน่วยนั่นคือไหลลงไปประตูพุ่นเพียมึงไปเอาให้แม่งแม่เพีย
เอา มันบ่เห็น เห็นคลิปเขาเฮ็ดอันตำ สายบัวโอ้ย กูจากว่าซั่น เป็นแซ่บแซ่บ
หนีก่อนแน่นะลูกมันสิได้กินดอกละ เร็ว
เนี่ย ฟันได้หนึ่งแปดอยู่ดิ มือวันศิลน่ะ
ได้เป็นย่างก็ซื้อ
ซื้ออยู่
ได้ยักจู
สิบตัว ฝันว่าอัน เลข
เท่เลยบ่เท่
มันก็ซื้อทั้งหน่อย
ต้องเศร้าเรียกว่า
ไปซื้อเลขความฝันอีพ่อที่ถือแต่บอกสองศูนย์กับเจ็ดหกนะ ฝันว่าประตูเอาเงินมาให้สองพันกับบ้านเลขที่เด้
ออกงวดที่มาแล้ว งวดที่มาแม่สิซื้ออยู่
คือทั้งเลขทองทั้งเลขเงิน
แต่ว่าฟ้องบ่ซื้อจากบาทนี่
กูนั่งรุ่นอยู่กูเห็นเจ็ดมาเรามึงเป็นหกมึงเป็นหยังให้กูดูสันดอก
แม่ก็ซื้ออยู่เลยเจ็ดหกนะ
ฝันได้ว่าอันไปเน้นสิบสี่พุ่นว่าเขาเจ้าให้สิบสี่แต่ว่าเขาจะไปซื้ออัน สิบแปดกับแปดห้าเนาะซั่นเว้ากันในฝัน
เอา
ก็เลยผมเสดิร์ดขึ้นก็เลยบันทึกไว้ในโทรศัพท์ย่านลืมถ้าบ่บันทึกไว้ก็หลงโตคือเก่าเรื่องมันบ่นี่
เอาไปทิมขยะ
เอาไปหนึ่งวัน
เอาไปทิมอย่าเอามาว่างหุบไปทั่วทีทั่วแดนผลไปเบิด
เจ็บ ไปบอกเคี้ยวให้อีกเลย บอกเคี้ยวเขาบอกหน้าว่าต้องใส่บักขาม แล้วก็เอาตอนนั้นที่ใส่
มาดูดิ เออ
ไว้ ปาก
แม่เรียนยังกินก่อน
เอาว่าเจ็ด
แกงไก่ใส่หัวตาลบ่
แกง วันนี้ทำเอ่อแกงไก่ใส่หัวตาลกิน
การกินนะกินการ
หัวตาลมันอ่อนอยู่ตัวเนี่ย
คนคนเขาตันนั่นหมอเนาะอันมอนตันของเจ้าโอ้ยหัว
เอาอีกคนสวยนางเฝ้าแม่บ่ลูก คนสวย สวย สวยเอ้ย บ่เฟีย บ่เฟียเฟีย บ่เฟียกับเขาเอื้อเฝ้าเอื้อยแพมบ่เฟีย
นู่นไง โอ้ย ไปฟ้องหัวตาลมาบอกกึม ก็ลักสิแกงใส่ไก่เนี่ย
เอาแพมแบบบอกเรียนมาอีก
เนี่ยมันบ่เนี่ย
เราทงหมดเลยมันไม่ได้ตู้เย็น
เบอร์อยู่นั่น
แบบบอกเรียนมาอีกเลย
ไง
ในตู้เย็น
ขอนะบอกกึมเนี่ย ขอตัวเจ้าเฮ็ดหยังก็น่าสิแกงไก่ซะ เอาข่อยก็ขอมาแล้วข่อยก็เดี๋ยว
น้ำตาลมานำเด้อแพมตำมันบาง
ไปขาแล้ว
หาเรียบร้อยแล้ว
เทศร้ายบ่มือ ใส่เขา
ไป เฮ็ดหาก้อนคือเก่าหั่นล่ะ
หมอฟดไปแซมเบิงเนอยู่เตาแก๊สน่ะ
อื่นกันแล้วดอกอื่นใกล้แล้วแล้วล่ะ อื่นแล้วเราไปสอนหัวเป็นเป็น
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ตุตามาสีให้มื้ออีหญิงบ่อยู่
คนเราพักบุ้งลงนั่นพักบุ้งอยู่จาน
อีหญิงไปอัน
ถ้ามันฟด
อีหญิงไปอันนั้น อีหญิงไปอัน รถรถตู้เขาเปลี่ยนเนี่ยยางรถตู้เขา
โรงเรียนแค่ได้เล่นแล้วบ่
มันก็บ่ไกลบ่เขาค่อยอันนั้น เขาค่อยเอาไปเฮ็ดดอกมือน่ะ
อาเทียเด็กไปรอ อาเทียโควิดซ่า แทนที่เขาสิได้ไปเที่ยวไปเลาะเนาะยามบางสิยามบุญยามนี่แหม
ไม่กินตกสองเลยบุญ
ฮะไปแล้วตัว
ว่า
แล้วไปกับบอกเบียร์ แล้วไปกับลูกเรา
แค่ตามันตาผมจะนิดเดียวเนี่ย
บ่ยังหอดหมอย ใส่หลายปานนั้น
แฮมมาซ่อนมาน้ำ
เอา นี่เอาตัด
อ่ะแล้วมันพัก
เมืองให้หนัง
บ่ เอาอันทับพี่เท้าใส่จานนั่นนั่นล่ะ ไม่ต้องใส่ปลาแดกใส่เน้นเปล่า
มวยเขาว่ายังมวยออกไป
ตำบักหุ่งกับตำข้าวโพด
อะไรสิแซ่บ เอามาหุ้งเฮิม โคตรกับว่ายาง หุ่น
ก็ไปมาสิเขาเขาแล้ว
ว่าไปเลย มันสิขึ้นให้ เดี๋ยวไปแดกนิดนึง มันเข้มตัวโลลงเนาะ เอาตอนตักเด้ออย่าเทลงเด้อมันสิโจ๊ก พอไม่ต้องใส่หลาย
ใส่อ่างกล้องเนี่ยตำบักหุ่ง
ใส่เพราะมันหอม นี่ คงเพิ่มยำแรง เห็นอยู่ป่ะ ผักบุ้งเก็บอยู่ข้างสวนนี่ อยู่ในสวนผักข้างบ้านนี่ว่าสิว่าข้างบ้าน ลวกใหม่ๆ พระรามลงสง เขียวเงาเงา เมี่ยนก็ไหน
อืมแฮม
หัวไป
แฮม แซ่บ
ที่เขาก็ที่เขาก็
ไม่ใส่เขาครับ ไปล่าง เอาเก็บเข้าไปไว้บางส่วน เก็บซุ้มเหมือนบ่ได้ใส่